เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีชีวิตเรามันเอ่อเหมือนวิ่งไปเรื่อย ๆ เลย ไม่มีเส้นชัยสักที ตื่นเช้ามาก็ต้องเป็นคนหนึ่งในที่ทำงาน กลับบ้านมาก็เป็นอีกคนหนึ่ง ตกดึกจะนอนก็ต้องเป็นอีกคนบนโซเชียลมีเดีย คือมันเยอะไปหมดเลย จนบางทีพอกลับมาอยู่กับตัวเองเงียบๆ มันกลับรู้สึกโหวงโหวงข้างในยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เขาเรียกอาการนี้ว่าความเหนื่อยล้าทางวิญญาณเลยนะคะ แล้วมันก็มาถึงคำถามสำคัญข้อหนึ่งที่ดิฉันว่ามันจี้ใจดำมากๆเลยคือ ถ้าวันหนึ่งตำแหน่งงานเงิน หรือว่ายอดไลค์มันหายไปหมดเลย เราจะเหลืออะไรเป็นคุณค่าในตัวเองบ้าง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันเลย ซึ่งแนวคิดหลักจากแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยเขาเรียกว่า the diamond revelation หรือถ้าแปลไทยง่าย ๆ ก็คือ การเปิดเผยเพชรในตม เป็นมุมมองที่แบบท้าทายวิธีที่เรามองคุณค่าตัวเองแบบเดิมๆไปเลย เราจะมาดูกันครับว่าไอ้ความรู้สึกไร้ค่าที่หลายคนเป็นอยู่เนี่ยรากของมันมาจากไหน แล้วเราจะไปเจอคุณค่าที่มันแท้จริง ที่มันไม่เคยหายไปไหนได้ยังไงครับ
ฟังดูเป็นเรื่องที่จำเป็นมากในยุคนี้เลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มที่การวินิจฉัยกันก่อนเลยดีกว่า ต้นตอของความรู้สึกว่างเปล่าที่ว่าเนี่ย ในเอกสารเขาวิเคราะห์ไว้ว่ายังไงบ้างคะ
เขาวิเคราะห์ไว้ชัดเจนมากครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ทรงพลังมาก คือจุดเริ่มต้นที่งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นเลยนะ คือเราส่วนใหญ่เผลอไปทำสัญญาใจอย่างหนึ่งโดยไม่รู้ตัว เป็นสัญญาที่ผูกคุณค่าของตัวเราไว้กับสิ่งภายนอกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหน้าที่การงาน รูปร่างหน้าตา หรือเอ่อแม้แต่คำชมของคนอื่นครับ
สัญญาใจที่เราไม่รู้ตัว น่าสนใจค่ะ มันเป็นยังไงเหรอคะ
ในเอกสารเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ เขาหยิบหลักธรรมะเรื่องโลกธรรม แปด มาอธิบาย ก็คือสภาวะ แปด อย่างที่คนเราต้องเจออยู่แล้ว มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ สรรเสริญก็นินทา สุขก็ทุกข์ สิ่งพวกนี้เขาเปรียบเหมือนสายลมแห่งโลกอะครับ ที่มันพัดไปพัดมา
ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
ใช่ครับ ทีนี้ปัญหามันเกิดตอนที่เราเอาตัวตนทั้งหมดของเราไปผูกไว้กับลมนี่แหละ
อ๋อ พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ สภาพเราก็คงเหมือนลูกโป่งที่ลอยไปตามลม
ถูกต้องเลยครับ วันไหนลมคำชมพัดมา เราก็พองโตเลย รู้สึกมีค่ามาก แต่พออีกวันหนึ่งลมคำวิจารณ์พัดมา
ก็แฟบเลย
แฟบลงทันที รู้สึกไร้ค่าไปเลย กลายเป็นว่าชีวิตเรามันขึ้นขึ้นลงลงไปตามสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลย ซึ่งมันเหนื่อยมากนะครับ
จริงค่ะ แล้วในเอกสารก็พูดถึงอีกอาการหนึ่งที่ดิฉันว่าคนยุคนี้เป็นกันเยอะมาก ก็คือ imposter syndrome ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งจริง เป็นตัวปลอมที่รอวันคนอื่นมาจับได้ ส่วนตัวก็เคยเป็นนะคะ เวลาได้โปรเจกต์ใหญ่ ๆ มา ใจหนึ่งก็ดีใจ แต่อีกใจก็กลัวว่าเขาจะรู้ไหมนะ ว่าจริง ๆ เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
นั่นแหละครับ คือผลโดยตรงเลย สิ่งที่น่าสนใจมากที่ผู้เขียนชี้ให้เห็นคือ อาการนี้มักจะเกิดกับคนที่ประสบความสำเร็จสูงๆด้วยซ้ำนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ เพราะยิ่งเปลือกนอกดูดีเท่าไหร่ ข้างในก็ยิ่งกลัวมากเท่านั้น กลัวภาพที่สร้างไว้จะพังลงมา แล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับ คือเราต้องวิ่งไล่หาความสำเร็จใหม่ๆ มาโปะทับความกลัวไว้ตลอดเวลา
เหมือนเติมน้ำลงในถังที่มันรั่วอยู่อะเติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็มสักที
ใช่ครับ ต้องได้โปรเจกต์ใหม่ ต้องได้เลื่อนตำแหน่ง ต้องซื้อของชิ้นต่อไป วิ่งไปข้างหน้าจนหมดไฟ แต่หยุดไม่ได้นะ เพราะกลัวว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่ไอ้ความรู้สึกว่างเปล่ามันจะกลับมาทันที ในเอกสารมีภาพเปรียบเทียบอันหนึงที่ผมว่าสรุปได้ดีที่สุดเลย เขาบอกว่าการทำแบบนี้มันเหมือนการสร้างบ้านบนพื้นทราย
การสร้างบ้านบนพื้นทราย
ใช่ครับ เราอาจจะทุ่มเทสร้างบ้านหลังนั้นสวยมากเลยนะ เฟอร์นิเจอร์หรูหรา แต่เมื่อไหร่ที่คลื่นซัดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการตกงาน ความล้มเหลว หรือแค่คอมเมนต์แย่
บ้านก็พังหมดเลย
ๆ พังทลายลงมาในพริบตาครับ และจุดที่สำคัญที่สุดที่เอกสารเน้นเลยคือ ปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเราสร้างบ้านไม่เก่ง หรือพยายามไม่พอ แต่เป็นเพราะเราเลือกสร้างผิดที่มาตั้งแต่แรก
ฟังแล้วก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆเหมือนกันนะคะ เพราะเราทุกคนก็คงเคยเผลอเอาอิฐไปวางบนพื้นทรายกันมาบ้าง แล้วแบบนี้เอกสารเขาพอจะมีทางออกให้เราไหมคะ ว่าเราควรจะไปสร้างบ้านที่ไหนดี ที่ที่มันมั่นคงกว่านี้
มีแน่นอนครับ และนี่คือหัวใจของ The Diamond Revelation เลย คำตอบที่เขาเสนอนี่อาจจะฟังดูขัดๆกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่ามันส่งพลังมาก นั่นก็คือคุณค่าที่แท้จริงของเราเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปสร้างหรือไปหามาจากข้างนอกเลย แต่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนตั้งแต่ต้นครับ
มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพื่อพิสูจน์มันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แนวคิดนี้เขาอธิบายผ่านอุปมาเรื่องเพชรในตม ซึ่งเป็นแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย เขาเล่าว่าธรรมชาติดั้งเดิมของจิตใจเรา หรือตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย งดงาม บริสุทธิ์ สว่างไสวัยเหมือนเพชรเลยครับ แต่ในการใช้ชีวิตเนี่ย เพชรเม็ดนี้มันก็อาจจะพลัดตกลงไปในโคลนตม ซึ่งโคลนตมก็คือความผิดพลาด ความล้มเหลวคำดูถูก อะไรพวกนี้แหละครับ
โคลนพวกนี้ก็คงทำให้เพชรดูหมองลง สกปรก ไม่สวยงาม
ถูกต้องครับ มันทำให้เพชรเปรอะเปื้อน แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ คือไม่ว่าโคลนจะหนาแค่ไหน หรือเปื้อนมานานเท่าไหร่ มันทำได้แค่เคลือบอยู่ข้างนอกเท่านั้น มันไม่เคยเปลี่ยนเนื้อแท้ของความเป็นเพชรได้เลย คุณสมบัติของมัน ความแข็งแกร่ง ความงาม มันยังอยู่ครบเหมือนเดิมอยู่ข้างใน รอแค่วันที่จะถูกเช็ดทำความสะอาดเท่านั้นเอง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ให้ความหวังมาก ๆ เลยนะคะ แล้วแนวคิดนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องที่ลึกขึ้นไปอย่างอนัตตา ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วรู้สึกกลัวๆไหมคะ ในเอกสารพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
พูดไว้ในมุมที่น่าสนใจมากครับ ปกติคนได้ยินคำว่าอนัตตา หรือ non-self แล้วจะนึกถึงความว่างเปล่า การไม่มีตัวตน แล้วก็จะกลัว แต่ในงานวิจัยชิ้นนี้กลับบอกว่า การเข้าใจเรื่องอนัตตาคือข่าวดีที่สุดเลย
ข่าวดีเหรอคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
เป็นข่าวดีก็เพราะว่ามันหมายความว่า ตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่นมาตลอด ไอ้ตัวตนที่คอยบอกเราว่า ฉันไม่เก่ง ฉันมันขี้แพ้ ฉันต้องการการยอมรับ หรือแม้แต่ฉันเก่ง ฉันแน่ ตัวตนพวกนั้นทั้งหมด ไม่ใช่ของจริงครับ
อ๋อ
มันเป็นแค่สิ่งที่ถูกประกอบสร้างขึ้นมาจากความคิด จากประสบการณ์ จากคำพูดคนอื่น เหมือนหัวโขนที่เราสวมทับเพชรเราเอาไว้ เพราะฉะนั้นการเข้าใจอนัตตาจึงไม่ใช่การทำลายตัวตน แต่คือการปลดปล่อยตัวเองด้วยการถอดหัวโขนที่หนักๆนี้ออกไปต่างหาก
เหมือนกับว่าเราไม่ได้กำลังจะเสียอะไรไป แต่เรากำลังจะวางของหนักที่เราแบกมาตลอดชีวิตลง
ใช่เลยครับ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ แหล่งข้อมูลยังชี้อีกว่า ไอ้ของหนักหรือหัวโขนที่เราแบกเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่ของที่เราเลือกมาเองด้วยซ้ำแต่เป็นความคาดหวังของสังคมของครอบครัว ที่เราเผลอรับมาเป็นของตัวเองตั้งแต่เด็ก พอเราวางตัวกูของกูที่ปรุงแต่งขึ้นมานี่ลงได้ เราจะเจออิสรภาพที่แท้จริง ดังนั้นข้อความสำคัญที่เขาเน้นเลยก็คือ หน้าที่ของเราไม่ใช่การสร้างคุณค่าขึ้นมาใหม่ แต่คือการเรียนรู้ที่จะเช็ดโคลนที่เปื้อนใจเราออกไป เพื่อให้เพชรข้างในได้ส่องประกายอีกครั้งครับ
ดิฉันชอบแนวคิดเรื่องการเช็ดโคลนมากกว่าการสร้างคุณค่าจังเลยค่ะ มันรู้สึกกดดันน้อยกว่ามาก เหมือนของดีมันมีอยู่แล้ว แค่เราทำความสะอาดมัน ทีนี้มาถึงส่วนที่จับต้องได้กันบ้าง ในเอกสารแนะนำวิธีปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมสำหรับการเช็ดโคลนออกจากใจไว้ไหมคะ
แนะนำไว้ สาม วิธีที่ทำได้จริงแล้วก็ทรงพลังมากครับ วิธีแรกเรียกว่า the validation detox หรือแปลตรงๆก็คือ การล้างพิษจากการเสพติดการยอมรับ
แค่ชื่อก็โดนแล้วค่ะ การล้างพิษนี่คือต้องทำยังไงบ้างคะ
มันคือการฝึกอดอาหารโซเชียลอย่างมีสติครับ ไม่ได้หมายความว่าให้เลิกเล่นไปเลยนะ แต่ให้เปลี่ยนจากการเป็นทาสมาเป็นนายของมันแทน เอกสารแนะนำง่ายๆเลยเช่น ก่อนจะโพสต์อะไร ลองหยุดถามตัวเองแป๊บหนึ่งว่า เราโพสต์เพื่อแบ่งปันความสุขจริง ๆ หรือโพสต์เพื่อร้องขอการยอมรับกันแน่ ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง อาจจะลองไม่โพสต์วันนั้น แล้วหันมาดูแลใจตัวเองก่อน
เป็นการเหยียบเบรกให้ตัวเองก่อนที่จะเผลอไปฝากคุณค่าของเราไว้กับยอดไลค์สินะคะ
ถูกต้องครับ และอย่างที่สำคัญมากคือการทำสุขอนามัยทางจิตใจ ด้วยการไปดูฟีดโซเชียลมีเดียของเรา แล้วกดเลิกติดตามบัญชีไหนก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า การทำแบบนี้ก็เหมือนเราเลือกไม่กินอาหารขยะเข้าร่างกาย แต่เป็นการเลือกเสพสิ่งที่บำรุงจิตใจเราแทนครับ
เป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ตรงจุดมากค่ะ แล้ววิธีที่สองล่ะคะ
วิธีที่ สอง เรียกว่า the enough mantra หรือคาถาแค่นี้ก็ดีแล้ว แนวคิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสู้กับวัฒนธรรม more หรือต้องมีมากขึ้นของโลกยุคใหม่โดยตรงเลย ที่คอยกระซิบข้างหูเราตลอดเวลาว่า เรายังไม่ดีพอ ยังรวยไม่พอ เก่งไม่พอ
แล้วคาถาแค่นี้ก็ดีแล้วมันทำงานยังไงคะ
มันคือการฝึกเปลี่ยนโฟกัสครับ แทนที่ตื่นมาจะคิดถึงสิ่งที่ขาดไป ให้เราหันมาขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่แล้วตรงหน้า อย่างเช่น วันนี้ยังตื่นมามีลมหายใจอยู่ ก็ดีพอแล้ว หรือเวลาทำงานเสร็จไปหนึ่งอย่าง แม้จะเล็กน้อย ก็ให้บอกตัวเองว่าทำได้เท่านี้ก็เก่งมากแล้วนะ คือการฝึกเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องรอคำชมจากใครข้างนอกเลยครับ
เหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองจากข้างในเลยนะคะ มาถึงวิธีสุดท้ายที่ดิฉันอ่านเจอในเอกสารแล้วรู้สึกว่ามันมันน่าสนใจและลึกซึ้งมากจริง ๆ คือวิธีที่เรียกว่า Metta Mirror Work หรือกระจกแห่งความเมตตา แค่ชื่อก็แปลกใหม่แล้วค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
มันเป็นวิธีที่ทรงพลังมากครับ แล้วก็เป็นการทำงานกับส่วนที่ลึกที่สุดในใจเราเลย ปกติเวลาเราส่องกระจกเรามักจะทำอะไรครับ
ก็คงจะมองหาข้อบกพร่องมั้งคะ สิวขึ้นอีกแล้ว ทำไมดูโทรมจัง ผมเริ่มบางแล้วอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยครับ เราใช้กระจกเป็นเครื่องมือวิจารณ์ตัวเองมาตลอด แต่ Meta Mirror Work ชวนให้เราทำตรงกันข้ามเลย คือให้เรามองลึกเข้าไปในดวงตาของตัวเองในกระจก มองคนคนนั้นที่ผ่านอะไรมาเยอะ แล้วพูดกับเขาด้วยความเมตตา เหมือนที่เราจะพูดกับเพื่อนรักที่สุดที่กำลังเจ็บปวด
เราต้องพูดกับตัวเองว่าอะไรเหรอคะ
เอกสารยกตัวอย่างคำพูดง่ายๆ แต่ทรงพลังไว้ครับ เช่น ฉันรู้นะว่าเธอเหนื่อย ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้ หรือฉันรักเธอนะ ไม่ว่าเธอจะเคยพลาดอะไรมาก็ตาม หรือแม้แต่แค่สบตาและพยักหน้าให้ตัวเองเบาๆ เพื่อบอกว่าฉันยอมรับในตัวเธอนะ การทำแบบนี้เป็นการส่งคลื่นความเมตตาให้ตัวเองโดยตรง ซึ่งเขาบอกว่านี่คือยารักษาบาดแผลทางใจที่ดีที่สุด เพราะคนที่วิจารณ์เราได้เจ็บที่สุด ก็คือตัวเราเอง ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะใจดีกับตัวเอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาทั้งหมดครับ
พอได้ฟังทั้งหมดนี้แล้วมันทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าจะให้ลองสรุปใจความสำคัญ ก็คงจะเป็นว่ามาตรวัดต่างๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความรวย ความสวย มันเป็นแค่มาตรวัดของโลก แต่ไม่ใช่มาตรวัดของความจริง หน้าที่ของเราคือต้องไม่ยอมให้เสียงวิจารณ์จากคนอื่น ดังกว่าเสียงจากหัวใจเรา
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยครับ
ในเอกสารมีประโยคนึงที่ดิฉันชอบมาก เขาบอกว่าแค่การที่เรายังยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ยังมีความรู้สึก ยังมีความฝัน แม้จะเคยล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหน นั่นคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า เราเข้มแข็งและมีคุณค่ามากเกินกว่าที่ใครจะมาตัดสินได้
เป็นการปิดท้ายที่ส่งพลังมากครับ และจากแนวคิดทั้งหมดนี้มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราไปสำรวจต่อได้ด้วย เอกสารได้ชวนให้เราเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากการใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์ proof ตัวเองให้โลกเห็น มาเป็นการใช้เวลาเพื่อค้นพบ discover ความงดงามที่มีอยู่แล้วในตัวเอง
พิสูจน์กับค้นพบ แค่เปลี่ยนคำความรู้สึกก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่ครับ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ถ้าหากเราลองตัดสินใจหยุดความพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ใครต่อใครเห็น แค่สัปดาห์เดียว อะไรคือสิ่งที่เราอาจจะได้ค้นพบเกี่ยวกับเพชรที่อยู่ข้างในตัวเรามาโดยตลอดบ้าง นี่อาจจะเป็นการทดลองเล็ก ๆ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็ได้ครับ